สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทาง 3 ลาวนะครับผมก่อนรอบดึกนะครับผมเนาะก็จะเป็นลาวสามัคคี สามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับเมื่อคืนนะครับสามัคคีให้ 0 กับ 4 นะครับพี่น้องผลที่ออก 3 4 2 กับ 3 3 0 ไม่มาท่านใดเอา 4 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 4 2 นะครับ สามัคคี VIP ให้ไปกับ 4 ผลที่ออก 2 7 6 9 2 นะครับอันนี้หลุดไปเนาะ ลาว VIP ให้ 3 กับ 9 ผลที่ออก 6 8 2 9 6 นะครับ เน้น 97เรามา 96 ใครรูดที่ 9 เข้าไปที่ 96 นะครับ ก็ มาสายลูกกับสายเจาะเนาะหลุดไป 1 รอบนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนในวันนี้วันที่ 9 นะครับค่ำคืนวันที่ 9 นะครับ กรกฎาคม 2568 นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ วันนี้ สามัคคีให้ไปที่เลข 1 กับเลข 7 รูดที่ 7 นะครับ 72 73 74 12 13 14 นะครับ 3 ตัว 172 นะครับ ลาวสามัคคี VIP ให้ไปที่เลข 1 กับเลข 5 นะครับ รูดที่ 1 12 17 19 52 57 59 3 ตัว 517 นะครับ ส่วนลาว VIP ลาว VIP นะครับพี่ๆผมได้เลข 7 กับเลข 1 นะครับพี่ๆเนาะ วันนี้ทำไมเด่นที่ 7 กับ 1 นะครับ 3 ลาวขอให้มานะครับพี่ๆเนาะ ขอให้มานะครับ 72 78 79 นะครับ 12 18 19 3 ตัว 179 เมื่อคืนนี้ก็ให้ 97 เนาะไม่มานะครับ มา 96 แทนเนาะคืนนี้ขอให้มานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ